ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยจงฟังพ่อแม่มีความหวัง คือต่อนำเจ้า เลี้ยงมาแต่น้อยจนใหญ่มันทุกข์ยากส่ำใดก็ลองคิดเบิ่งเอา คิดแน่บ่ว่าสิตอบแทนคุณ ช่วยเหลือเจือจุนยามชะแลแก่เฒ่า ลองคิดเบิ่งคักคักเด้อเจ้ากับผู้ที่ป้อนข้าวให้เฮานั้นใหญ่มา ลูกหญิงลูกชายก็เหมือนกันพ่อแม่ฮักเจ้านั้นแพงปานหน่วยตา ซักผ้าอ้อมคอยต้อมผ้าขี้ใหญ่มาฮอดมื้อนี้มันส่ำใดละเจ้าว่า อยากได้หยัง ก็แล่นหาให้ บ่เคยขัดใจลูกส่ำเทวดา อรหันต์ที่ควรบูชา ยิ่งใหญ่กว่าดินฟ้าหาได้มาเปรียบปาน บอกสอนจนปากเปียกปากแฉะก็ฟังกันแน่แม่ อย่าสุดื้อสุดาน เพียงอยากให้ ลูกเป็นคนดีขอเพียงแค่นี้ พ่อแม่ก็ยิ้มชื่นบาน บ่อยากเห็น คือเป็นในข่าวพฤติกรรมก้าวร้าวให้คนเขา ประจาน แค่คิดก็ผิด แล้วลูกหลานซ้ำนิยมพิบาลก็ขึ้นเป็นบัญชีดำ บุญคุณ พ่อแม่เลี้ยงมานั้น ประเมินค่าไม่ได้เลยซ้ำ ดีชั่วรู้อยู่แก่ใจ ที่ไหนเมื่อไร ของการกระทำ จงยกมือขึ้นใส่หัวเตือนสติตัว ท่องไว้ให้จำ พ่อแม่กู คือผู้ยิ่งใหญ่ คำที่ท่านสอนไว้ จะเชื่อฟังทุกคำ บักซาดซัว หรืออ้ายกินน้ำบ่พ่อ และย้ำอย่าให้พ่อแม่เอ่ยคำนี้ต่อไปเด้อ ไหวบ่พ่อ